การขับรถ TOYOTA เรื่อง อาการรถดึงซ้าย ขวา ความนุ่มนวลในการขับขี่ เสียงจากยาง เสียงลม การติดตั้งกระบะไลเนอร์ EP 96 ตอนที่ 49 อาการรถดึงซ้ายอาจเกิดจากบนที่ลาดเอียงลงทางด้านซ้ายหรือด้านขวา เพื่อระบายน้ำขณะฝนตก หรือเกิดจากยางต่างขนาด ลมยางไม่เท่ากัน ยางหมดอายุ สึกหรอไม่เท่ากัน ค่ามุมล้อไม่ได้มาตรฐาน ถ้ารู้สึกไม่มั่นใจให้นำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบและแก้ไขต่อไป ความนุ่มนวลในการขับขี่ระบบช่วงล่างของวีโก้ได้รับการออกแบบให้มีประสิทธิภาพในการทรงตัวดีเยี่ยม ควบคู่ไปกับความนุ่มนวลและแข็งแรงทนทานต่อการบรรทุกหนัก ดังนั้นขณะไม่มีรถบรรทุกผู้ขับขี่อาจรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนระหว่างขับขี่ได้ เพื่อการขับขี่ที่สบายและนุ่มนวลขึ้นควรปรับตั้งลมยางตามค่าที่กำหนด เสียงจากยางเกิดจากลักษณะโครงสร้างและดอกยางรวมถึงแรงดันลมยางก็มีส่วน เช่น ยางชนิดออฟโรดหน้ากว้างและดอกยางลึก เมื่อนำมาวิ่งบนถนนแห้งอาจเกิดเสียงจากดอกยางที่อัดอากาศกับพื้น ดังนั้นเพื่อเป็นการลดเสียงดังมากกว่าปกติที่อาจเกิดขึ้นควรหมั่นตรวจเช็คลมยางและตรวจสอบศูนย์ล้อตามค่าที่กำหนดมาตรฐานเติมลมยางที่ TOYOTA กำหนดไว้สามารถตรวจสอบได้จากสติกเกอร์บริเวณขอบประตูด้านคนขับ ยางที่ใช้งานมานานเสียงจะดังเพิ่มมากขึ้น เสียงลม เสียงพึมพำขณะวิ่งความเร็วเกิดจากลมปะทะ ระดับความดังขึ้นอยู่กับความเร็วรถบวกกับความเร็วลม ขนาดและรูปร่างของรถ ถ้ารถมีขนาดใหญ่หรือมีอุปกรณ์เสริมที่ต้านลม เช่น แรปหลังคา แผงผนังแดดด้านข้างก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเสียงดังเพิ่มขึ้นได้ การติดตั้งกระบะไลเนอร์ การติดตั้งกระบะไลเนอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานของ TOYOTA อาจส่งผลต่อการใช้งานฝาท้ายเปิดได้ยากและมีเสียงดัง